เพื่อที่จะทำให้แบรนด์ของคุณหน้าร้านของคุณธุรกิจของคุณดูเป็นมืออาชีพง่ายหาง่ายจำได้บอกต่อแต่ยังไม่รู้วิธีอัปเกรดพรีเมียม ไอ ดี ตามมาเลยค่ะ
เราอยากจะเปลี่ยน ไอ ดี แบบสุ่มตรงนี้ให้มาเป็น Premium ไอ ดี นะคะ เข้าไปที่เบราว์เซอร์พิมพ์คำว่า manager dot line dot biz slash webstore นะคะ หลังจากนั้น Enter ก็จะพบหน้าจอนี้ทันที เลือกบัญชีที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ คลิกบัญชีนี้เข้าไปได้เลย ถัดมาเราไปกดที่ขีดสามขีดบนขวานะคะ แล้วเลือกคำว่า Premium ไอ ดี แล้วก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ขึ้นทันทีทำการลงทะเบียนวิธีการชำระเงิน กรอกข้อมูลบัตรเครดิตของเราลงไป หลังจากกรอกเสร็จแล้วจะมีการส่ง โอ ที พี เข้าไปในมือถือของเรานะคะ ให้เราเข้าไปดูที่ข้อความ โอ ที พี ที่เป็นหมายเลข หก ตัวมากรอกลงตรงนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไป หลังจากนั้นเราก็จะเจอหน้าจอนี้ เราก็ทำการซื้อ Premium ไอ ดี ได้เลย ครูคีโอก็จะเลือกเป็นครูคีโอนะคะ K R U K E E O H ก็จะมีการตรวจสอบว่า Premium ไอ ดี นี้ยังไม่เคยมีใครใช้ ถ้าหลังจากการตรวจสอบเสร็จแล้วก็ทำการซื้อได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของการซื้อนะคะ ถ้าเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดซื้อได้เลย เท่านั้นก็เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมี Premium ไอ ดี บน Line OA เปลี่ยนจาก ไอ ดี แบบสุ่มมาเป็น Premium ไอ ดี
ถ้าใครอยากได้ข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเจ๋งๆ คอร์สออนไลน์แจ่มๆ จากครูคีโอ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ at sign K R U K E E O H
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย